สวัสดีครับวันนี้ฮอนอยู่กับ OPPO Reno 7Z 5G นะครับก็หลังจากที่ฮอนได้มีการแกะกล่องไปก็ได้ทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งในส่วนที่ประทับใจแล้วก็ไม่ประทับใจเนาะวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆที่สนใจรุ่นนี้แล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่าฮอนเนี่ยชอบอะไรใน OPPO Reno7Z 5G บ้างแล้วก็มีส่วนไหนที่ควรพิจารณาก่อนซื้อนะครับสำหรับสเปคคร่าวๆของ OPPO Reno7 Z 5G นะครับก็มาพร้อมกับชิป Snapdragon 695 ROM ให้มา 128 กิกนะครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่มเมมได้อีกสูงสุด1 เทราไบต์แรมให้มา8กิกก็จริงนะครับแต่ว่าสามารถยืมรอมที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาจำลองเป็นแรมได้อีกสูงสุดถึง5กิกจอที่ให้มาเป็นจอ AMOLED นะครับกว้าง 6.4 นิ้วแล้วก็ความละเอียด Full HD Plus แต่ว่าอัตรา refresh rate เนี่ยยังคงเป็น 60 Hz นะครับใส่ซิมได้2ซิมครับผมแต่ว่าช่องซิม2เนี่ยเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับก็คือต้องเลือกว่าจะใส่เป็นซิม2หรือว่า Memory Card ครับผมแบตเตอรี่ให้มา 4,500 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับพร้อมชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SuperVOOC อย่างที่ฮอนบอกไปนะครับว่าหน้าจอของ OPPO Reno7 Z 5G เนี่ยอัตรา refresh rate ยังเป็น 60 Hz นะครับผมก็คือหน้าจอเวลาเรา touch มันก็จะไม่ค่อย smooth นะครับผมแต่ว่า feeling การ touch เนี่ยก็ต้องบอกว่า touch ดีมากๆเลยนะครับคือมันติดมือมากๆเลยแล้วเจ้าหน้าจอ 60 Hz เนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับก็คือมันจะไม่ค่อยกินแบตเท่าหน้าจอ 120 Hz ก็คือได้อย่างก็เสียอย่างอะครับผมส่วนสีสันของหน้าจอนะครับก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับฮอนนะก็คือสีสันก็สดใสตามสไตล์ของจอ AMOLED เลยครับผมความสว่างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ฮอนอ่านมาจาก Official เนาะก็คือความสว่างที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 430 nit นะครับก็คือสามารถใช้งานในร่มเนี่ยได้สบายเลยแต่ว่าถ้ากลางแดดจัดๆเนี่ยก็สามารถดันความสว่างขึ้นไปสูงสุดได้ที่ 600 nit นะครับจากที่ฮอนได้ไปลองใช้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ปกติครับแต่ว่าอาจจะต้องเพ่งนิดนึงมาต่อกันที่กล้องของ OPPO Reno7 Z 5G นะครับผมกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลครับกล้องหลังตัวเลนส์หลักที่เป็นเลนส์วายเนี่ยความละเอียด 64 ล้านพิกเซลครับผมกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลแล้วก็กล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลกล้อง macro ก็สามารถถ่ายได้ใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตรนะครับจากงานเปิดตัวครับ OPPO Reno7 Z 5G เนี่ยมาพร้อมกับสโลแกน The Portrait Expert นะครับจากที่ฮอนได้ไปลองถ่ายมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน Expert จริงๆคือหลายๆรูปที่ฮอนลองถ่ายมาครับคือมันถ่ายออกมาแล้วสวยมากๆแล้วก็จบหลังกล้องเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถ่าย 10 รูปแล้วก็สวย 10 รูปนะครับคือมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของภาพณขณะที่ถ่ายด้วยมาเริ่มกันที่ภาพ Portrait กันเลยละกันนะครับภาพ Portrait ที่ถ่ายมาครับมันจะมีอยู่ 2 ฟิลเตอร์ด้วยกันที่แบบ OPPO ชูมานะครับอันแรกจะเป็น Bokeh Fair Portrait นะครับจะสามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังส่วนอีกฟิลเตอร์หนึ่งนะครับจะเป็นฟิลเตอร์ AI Color Portrait นะครับอันนี้จะสามารถใช้งานได้เฉพาะกล้องหน้าเท่านั้นหลายๆภาพที่ฮอนถ่ายมาครับต้องบอกว่ามันสวยมากๆเลยคือการตัดขอบอะครับถ้าองค์ประกอบภาพดีๆเนี่ยคือมันตัดขอบเนียนมากๆรวมถึงการเบลอหลังที่แบบค่อนข้างธรรมชาตินะครับสำหรับฮอนแล้วก็มี bokeh ที่สวยมากๆเลยนะครับ คือฮอนแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคือกดถ่ายแล้วก็มันจะใช้ AI ประมวลผลออกมาเป็นรูปแบบนี้ให้เลยครับผม ตัว AI Color Portrait อะครับ มันจะเป็นการทำให้ background หลังของเรากลายเป็นสีขาวดำครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเด่นขึ้นมาจากภาพครับผม แต่ส่วนตัวแล้วฮอนรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกสวยหรือว่าเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ดันไปชอบโหมดที่เป็น Bokeh Fair Portrait มากกว่า เท่าที่ฮอนสังเกตนะครับ องค์ประกอบหลักๆ ที่จะทำให้รูปที่เราถ่ายเนี่ยสวยนะครับ มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต้นไม้หรืออะไรที่แบบอยู่ใกล้ๆข้างหลังเราไม่ได้แบบไกลเรามาก แล้วก็พวกดวงไฟอะไรเงี้ยครับสำหรับกล้องหลังนะครับ ภาพที่ได้ก็จะคล้ายๆกับกล้องหน้าแต่ว่าความละเอียดอะจะดีกว่าเนาะเพราะว่ากล้องหลังมันใช้กล้องแบบ 64 ล้านพิกเซลถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่การตัดขอบฮอนรู้สึกว่ามันค่อนข้างตัดแบบตัดเป็นเส้นตรงอะครับมันไม่ค่อยแบบเกลี่ยๆให้มันกลืนไปกับภาพอะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนการตัดแปะมากกว่าการถ่าย Portrait อะครับปกติแล้วโหมด Portrait จะถ่ายคนอะไรพวกนี้สวยใช่ไหมครับแต่ว่าฮอนได้มีการไปลองถ่ายดอกไม้มา อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับคือไปลองถ่ายเฉยๆกลายเป็นว่ารูปที่ได้มาคือสวยมากๆเลยนะครับรูปลีลาวดีรูปนี้คือมันแบบเบลอหลังกำลังดีรวมถึงเจ้าดอกลีลาวดีที่อยู่ตรงกลางภาพเนี่ยมันแบบชัดสวยแล้วก็ตัดขอบได้ดีมากเลยครับเปรียบเทียบกับภาพถ่ายในโหมดปกติก็ได้คือมันแบบมันสวยขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆเลย แต่ว่าการถ่ายดอกไม้อันนี้ก็เหมือนที่ฮอนบอกไปก่อนหน้านี้ครับก็คือมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของภาพด้วยเนาะอย่างดอกชบาดอกเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะแบบจับภาพยากนิดนึงกลายเป็นว่าภาพที่ได้ออกมาก็คือแบบไม่รู้เรื่อง ภาพรวมของการถ่าย Portrait นะครับฮอนค่อนข้างชอบเลยคือมันถ่ายออกมาแล้วสวยมากๆแล้วก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลยคือกดแล้วก็ถ่ายแล้วก็ AI คำนวณมาให้เราเรียบร้อย เราได้รูปไปแบบโพสในโซเชียลมีเดียได้เลย ก็เหมาะกับคนที่ชอบถ่าย Portrait นะครับหรือใครอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาที่แบบเป็นสายเซลฟี่หรือว่าสายถ่ายรูปอะไรเงี้ยฮอนก็แนะนำเหมือนกันครับผมคือมันถ่ายสวยจริงๆนะครับอันนี้ไปดูรูปจากโหมดถ่ายภาพปกติกันต่อนะครับผมภาพที่ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบใช้งานได้ทั่วไปอะครับคือเขาไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรหวือหวาในการถ่ายภาพมากนักอะครับภาพที่ได้มาก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบกลางๆ ปกติสามารถถ่ายแล้วก็ใช้งานได้ทั่วไปครับผมภาพถ่ายอาหารฮอนรู้สึกว่ามันถ่ายแล้วมันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยแสงในร้านที่ฮอนถ่ายมามันค่อนข้างเป็นแบบแสงครึมๆอะไรงี้นิดนึงภาพที่ได้มามันเลยดูแบบไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ว่าถ้าแสงสวยอะไรเงี้ยก็ถ่ายออกมาน่ากินเลยอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นถ้วยนี้นะครับก็คือน่ากินมากๆครับผมการซูมนะครับก็จะเป็น digital zoom ซูมได้สูงสุด 6 เท่านะครับโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะครับอันนี้ฮอนรู้สึกว่าก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับมันจะสว่างกว่าการถ่ายปกติมานิดนึงซึ่งฮอนก็ไม่ได้รู้สึกถึงความต่างอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจะชัดกว่าการถ่ายภาพในโหมดปกติขึ้นมานิดนึงครับผมสำหรับภาพ macro นะครับที่เขาบอกว่าสามารถแบบถ่ายได้ใกล้สุดถึง4เซนติเมตรอะไรเงี้ยคือตอนที่ฮอนลองถ่ายฮอนก็ไม่ได้วัดเนาะว่ามันถึง4เซนติเมตรไหมนะครับภาพที่ได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็คือยังเก็บรายละเอียดของภาพที่เราถ่ายได้ดีเลยสำหรับวิดีโอนะครับคุณภาพที่ได้ต้องบอกว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับคือยิ่งมีการเดินหรือว่าวิ่งขณะถ่ายเนี่ยภาพที่ได้ค่อนข้างสั่นเลยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับส่วนการอัดเสียงก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับก็คือสามารถเก็บเสียงพูดที่ฮอนพูดมาแล้วก็เสียงบริเวณรอบๆข้างได้ครับผมถ้าอยากให้คุณภาพของวิดีโอดีครับอันนี้อาจจะต้องยืนนิ่งๆเพื่อถ่ายนะครับใครที่ต้องถ่ายวิดีโอเยอะๆอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับผม
สวัสดีครับ นี่คือการทดลองถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าของ OPPO Reno7Z 5G นะครับ ก็ให้ดู Mood and Tone สีของวิดีโอนะครับ ว่าเป็นยังไงรวมถึง frame rate ของภาพเป็นยังไงบ้างครับ ทดลองการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังนะครับ
เกมนะครับเท่าที่ฮอนลองเล่นมาหลายๆเกมเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทุกเกมที่ฮอนลองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV Genshin Card Rider Subway Surf แล้วก็ Marvel Future Fight นะครับแต่ว่าบางเกมที่กราฟิกมันสูงมากๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการกระตุกขณะเล่นบ้างนะครับอย่าง ROV เองก็ปรับกราฟิกได้แค่สูงเท่านั้นนะครับก็คือไม่สามารถปรับเป็นสูงมากได้แต่ว่าอันอื่นๆนะครับเช่นพวก frame rate อะไรเงี้ยก็สามารถปรับสูงได้หมดจากที่ลองเล่น ROV มาครับคือต้องบอกว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยคือลื่นมากๆเลยคือ frame rate เนี่ยคงที่ตลอดทั้งเกมอะครับ58ถึง60อะไรเงี้ยไม่ต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็ไม่เจออาการกระตุกเลยนะครับคือแบบเข้า fight แบบ5คน10คนอะไรเงี้ยก็ไม่กระตุกเลยถือว่าดีมากๆเลยนะครับส่วนเกมอื่นๆก็อย่างที่บอกไปนะครับก็เล่นได้เหมือนกันลื่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกมไหนกราฟิกเยอะหน่อยก็อาจจะเจออาการกระตุกบ้างครับผม
A fox with nine tails. You have defeated an enemy.
สำหรับการดูหนังฟังเพลงนะครับการที่มีลำโพงเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าลำโพง2ตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่จนทำให้แบบอรรถรสในการดูหนังฟังเพลงลดลงนะครับ
นี่มันยังน้อยไปจำใส่สมองไว้เลยนะ อย่าคิดว่าตัวเองรวยแล้วผู้หญิงทุกคนจะอยากได้
ส่วนการใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram เนี่ยก็ใช้งานได้ลื่นไหลตามปกติเลยครับ ก็ตามชื่อของรุ่นเลยนะครับ ก็คือ OPPO Reno7Z 5G ก็ต้องใช้งาน 5G ได้นะครับฮอนก็เลยไป test ความเร็วของเจ้า OPPO Reno 7Z เนี่ยว่ามันแบบอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรเท่าไหร่นะครับ โดยซิมที่ฮอนใช้เนี่ยเป็นซิมของ AIS นะครับโปรเป็น Serenade Max Speed อะไรสักอย่างเนี่ยฮอนจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเน็ต Unlimited นะครับ ก็เลยลองมา test ดูความเร็วที่ได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ 200 นิดๆนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 220 230 อะไรเงี้ยครับ ส่วนอัปโหลดเหมือนมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 20 เมกนะครับผม ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ เท่าที่ฮอนลองใช้มาก็ต้องบอกว่าอึดเลยนะครับ อาจจะด้วยหน้าจอที่เป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับ เลยช่วยในเรื่องการประหยัดแบตไปด้วย ได้มีการลองเล่น ROV ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ แบตลดไปประมาณ 13% ฮอนรู้สึกว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อะครับ ส่วนความเร็วในการชาร์จ อันนี้ก็ต้องบอกว่าชาร์จเร็วมากๆเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ตัวเลขเป๊ะๆตามที่เขาเคลมไว้ก็คือจาก 0 ถึง 100 ด้วยระยะเวลา 63 นาทีนะครับ ฟีเจอร์อีกหนึ่งอันที่ OPPO ชูมาเลยนะครับ นั่นก็คือตัว Dual Orbit Light นะครับ ตอนแรกที่ฮอนเห็นฮอนก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอได้มาใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบนะ แต่ว่ามีหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าการใช้งานในแต่ละวันนะครับ คือฮอนแทบไม่ได้มองข้างหลังเครื่องเลย เวลาวางกับโต๊ะฮอนก็แบบวางแบบหงายหน้าขึ้นทำให้เวลามีคนโทรมาหรือว่ามี notification อะไรเงี้ย คือฮอนแทบไม่เห็นไฟเลยครับผม มาสรุปสิ่งที่ชอบใน OPPO Reno7 Z 5G กันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือถ่ายรูป Portrait สวยมากจริงๆ ครับผมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังคือกดถ่ายแล้วสามารถใช้งานรูปนั้นได้เลย เขาใช้ AI คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วว่าจะเบลอหลังยังไงคือถ่ายแล้วจบแล้วสวยจริงๆนะครับอันนี้อันที่2นะครับฮอนอาจจะไม่ได้พูดในรีวิวนี้นะครับแต่ว่าฮอนพูดใน Unbox ไปแล้วนั่นก็คือการสแกนลายนิ้วมือนะครับคือมันสแกนลายนิ้วมือเร็วจริง ๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับเนาะว่ามันแบบเร็วจริง ๆ ครับข้อที่3นะครับนั่นก็คือตัวเครื่องคือต้องบอกว่าเจ้า OPPO Reno7 Z 5G เนี่ยดีไซน์เครื่องค่อนข้างโอเคเลยนะครับมันค่อนข้างที่จะบางแล้วก็เบามากๆ รวมถึงสีที่มันเป็นสีรุ้งสเปกตรัมอะไรเนี่ยคือมันแบบสวยจริงๆนะครับยิ่งเวลาไปอยู่กลางแดดหรือว่ามีแสงไฟมาตกกระทบเนี่ยมันเล่นสีเล่นแสงสวยมากๆเลยครับผมและสิ่งที่ชอบข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือชาร์จเร็วมันอาจจะเป็นสิ่งที่โทรศัพท์รุ่นอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า OPPO Reno7 Z 5G เนี่ยชาร์จเร็วแล้วก็ยังแถมอะแดปเตอร์และสายชาร์จมาในกล่องให้ด้วยนะครับส่วนสิ่งที่ควรพิจารณานะครับก็ยังคงเป็น 4 สิ่งที่ฮอนพูดไว้ในคลิป Unbox นะครับนั่นก็คืออันแรกอัตรา refresh rate ของหน้าจอยังคงเป็น 60 Hz นะครับผมมือถือแบรนด์อื่นๆในตลาดตอนนี้ครับรุ่นหมื่นต้นๆเนี่ยเขาเริ่มให้หน้าจอแบบ 20 เฮิรตซ์มาแล้ว ข้อที่2นะครับก็คือมีลำโพงตัวเดียวนะครับ ใครที่เป็นสาย entertainment ชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับ คืออรรถรสในการดูหนังฟังเพลงมันก็จะ drop ลงมานิดนึงครับผม ข้อ3นะครับก็คือกล้องไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับ ใครที่ชอบถ่ายวิวหรือถ่ายภาพมุมกว้างอะไรเงี้ยก็น่าเสียดายนะครับเขาไม่ได้ให้มานะครับ และข้อสุดท้ายนะครับขอบล่างคือฮอนรู้สึกว่ามันยังหนาอยู่นะครับ อันนี้ก็แบบพูดไปแล้วในคลิป unbox เนาะก็คือเป็น4สิ่งที่แบบตั้งแต่ฮอนแกะกล่องแล้วก็ได้ลองใช้มาก็ยังรู้สึกว่าเป็นแบบสิ่งที่ฮอนรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจแล้วก็เป็นข้อพิจารณาสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรุ่นนี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดบางประการ หรือว่ามีข้อมูลส่วนไหนผิดเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดของคลิปเนี่ยเป็นการทดลองใช้งานของฮอนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมใครดูมาถึงตอนนี้แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย